รีบออกมาแถ หลังเพจสถานทูตโดนทัวร์ไทยลงสนั่น งานนี้มีแตกหักส่อเดือดถึงแดนอาทิตย์อุทัยค่ะ ทัวร์ไทยนะถล่มเพจกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นเละเลยค่ะ หลังมีข่าวระบุเป็นประเทศที่ 3 ที่ขอให้เปิดด่านไทยกัมพูชาค่ะ โดยภายหลังจากที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์สื่อว่ามีประเทศที่ 3 ขอให้ไทยและกัมพูชาเปิดด่านขนส่งสินค้า เพราะว่าได้รับผลกระทบจากการปิดด่าน และสื่อกัมพูชารายงานอ้างอิงคำให้สัมภาษณ์ของเตียเซฮา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ว่าประเทศที่ 3 ที่ขอให้เปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาคือประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับผลกระทบจากการปิดด่านชายแดน และกระทบไปยังห่วงโซ่อุปทานของโรงงานอุตสาหกรรมในญี่ปุ่น โดยต่อมาค่ะมีชาวเน็ตไทยเข้าไปแสดงความไม่เห็นด้วยใน Facebook Fanpage กระทรวงการต่างประเทศของประเทศญี่ปุ่นเป็นจำนวนมาก ถึงเรื่องที่ขอให้เปิดด่าน แล้วก็แสดงความคิดเห็นต่างๆ เป็นต้นว่า ขออย่าให้แทรกแซงการบริหารของไทย และเป็นคนญี่ปุ่นจริงหรือสอบตกมารยาทมาเป็นทูตได้ยังไง และอีกท่านบอกว่าถ้าแทรกแซงจริง ญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่น่ารังเกียจที่สุดในสายตาของคนไทยเกือบ 100% นอกจากโพสต์แถลงการนี้นะคะ จะเต็มไปด้วยความคิดเห็นของชาวไทยที่ไม่เห็นด้วยกับการเปิดด่านแล้ว ชาวไทยยังตามไปคอมเมนต์ในเนื้อหาต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นด้วยค่ะ โดยล่าสุดนะทูตญี่ปุ่นออกมายอมรับแล้วค่ะ โดยอุเอโนะอาซึชิ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำกัมพูชา ยอมรับว่าการปิดด่านชายแดนที่ยืดเยื้อระหว่างกัมพูชาและไทยทำให้บรรดาบริษัทต่างๆของญี่ปุ่นตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แล้วการจ้างงานใหม่ๆในกัมพูชาไม่ใช่เรื่องง่ายในสถานการณ์เช่นนี้คำชี้แจงที่มีออกมาหลังเป็นที่ยืนยันว่าเป็นประเทศที่ 3 ซึ่งขอให้ไทยและกัมพูชาเปิดด่านท่ามกลางความขัดแย้งที่ยังคงมีอยู่ก็คือญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ โดยระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนกัมพูชาในตอนเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายนที่ผ่านมานายอุเอโนะอาซึชิกล่าวบอกว่าผมเข้าใจว่ารัฐบาลกัมพูชาหวังว่าบริษัทต่างๆของญี่ปุ่นในกัมพูชาจะมอบโอกาสการจ้างงานแก่บรรดาแรงงานที่เดินทางกลับมา แต่ว่าอย่างไรก็ตามสืบเนื่องมาจากการปิดด่านชายแดนที่ยืดเยื้อกับไทย บรรดาบริษัทญี่ปุ่นลงทุนในกัมพูชาผ่านนโยบาย Thailand Plus One ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆ และการขยายโอกาสการจ้างงานใหม่ไม่ใช่ภารกิจที่ง่ายเลย ทั้งนี้การลงทุนของญี่ปุ่นภายใต้นโยบาย Thailand Plus One คือการลงทุนในไทยและขยายไปประเทศเพื่อนบ้านที่มีศักยภาพเพิ่มขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์หลายรายได้เตือนบ่อยว่า ค่าแรงไทยที่สูงกว่าประเทศรอบๆ การเข้าสู่สังคมสูงวัยและการเป็นประเทศที่ไม่ได้เป็นฐานผลิตเทคโนโลยี หรือวิ่งไล่ตามนวัตกรรมการผลิต และการพัฒนาแรงงานที่เชื่องช้า อาจจะทำให้ไทยตกขบวนเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติในเร็วๆนี้ได้ มีแรงงานกัมพูชามากกว่า 800,000 คนที่เดินทางกลับจากไทย ท่ามกลางข้อพิพาทตามแนวชายแดน แต่ทางกระทรวงแรงงานกัมพูชาพบว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆ ที่แรงงานที่เดินทางกลับมาเหล่านั้นจะได้งานทำ โดยนายอูเอโนะอาซึชิยืนยันว่า บริษัทญี่ปุ่นบางแห่งกำลังมองหาพนักงานใหม่ และก็หวังว่ากระทรวงแรงงานกัมพูชาจะอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ แต่ในขณะเดียวกันทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็จะพิจารณามอบการสนับสนุนด้านการฝึกอาชีพหัดอาชีพแก่แรงงานที่เดินทางกลับมา โดยเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำกัมพูชาระบุบอกว่าเรากำลังหารือเกี่ยวกับกรอบเวลาและวิธีการต่างๆอย่างเจาะจงกับฝ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในนั้นรวมไปถึงกระทรวงแรงงานและการฝึกอาชีพของกัมพูชา และอยากสำรวจความเป็นไปได้ต่างๆนานาเพื่อสนับสนุนในเรื่องนี้ ในนั้นรวมไปถึงการร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศทั้งหลายด้วย โดยหน้าที่ประชุมครั้งแรกคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC ไทยกัมพูชา ระหว่างวันที่ 7-10 กันยายนที่ผ่านมา ไทยกัมพูชาได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับความจำเป็นสำหรับการเปิดด่านชายแดนเพื่อขนส่งสินค้าตามคำขอของญี่ปุ่น ตามรายงานของกัมพูเจียทเมย พร้อมระบุว่ารัฐบาลไทยได้ประชุมในวันที่ 9 กันยายน เพื่อหารือเกี่ยวกับการเปิดด่านชายแดนตามคำขอของญี่ปุ่น และยกเรื่องในดังกล่าวนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ค่ะนี่นางผู้ชมโดยชาวเน็ตไทยที่ได้เห็นบทสัมภาษณ์นี้ก็ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจว่าการลงทุนในต่างประเทศก็ต้องมีการประเมินความเสี่ยงต่างๆอยู่แล้ว เหมือนอย่างที่ญี่ปุ่นประเมินประเทศไทย และนี่ก็ถือว่าประเมินผิดพลาดก็ต้องรับผิดชอบตัวเองค่ะ